พาผัวมาตัดผมเห็นสภาพตัวเองแล้วยัง
ก็ดูดีออกวูล์ฟเวอรีนชัดๆ
วูล์ฟเวอรีนทำกับกูยังได้กับผัวเป็นหมาป่ากูเห็นผัวเป็นหมาวัดมากกว่าแต่นะดูสภาพ
ก็ยังพอดูเป็นคนอยู่นะ
สภาพวูล์ฟเวอรีนคือกล้ามใหญ่เป็นหมาป่าอันนี้คือหมาวัด
ครับ
หมาวัดแต่ก่อนอื่นเนี่ยหน้าฉันจืดจังเลยฉันขอไปซื้อเครื่องสำอางหน่อยได้ปะ
ไป
วันนี้จะมาซื้อเครื่องสำอาง ดิออร์ นะคะวันนี้เขาจัดเคาน์เตอร์ใหม่เคาน์เตอร์ใหม่ดูดีเชียเคาน์เตอร์เก่าอ่ะฉันคิดว่าเครื่องใช้ไฟฟ้ากูก็งงไปหมดเคาน์เตอร์ไฮโซหรูหราดูดีคือไม่ได้อยากได้น้ำหอมไม่อยากได้อยากได้อันเนี้ย นี่มัน limited edition มีที่เคาน์เตอร์เท่านั้นเนี่ยอยากได้อันอย่างเงี้ยอยากได้อันอย่างเงี้ย เอาไปวางสวยๆเป็น prop เนี่ยถามหน่อยการตลาดไม่เห็นส่งมาให้กูบ้างเลยส่งมาให้แต่น้ำหอมรู้ไหมการตลาดส่งมาให้กูในฐานะอะไรไม่ใช่ influ ไม่ใช่คนดังในฐานะลูกค้าที่ซื้อครบ 200,000 บาทถ้าอยากส่งมานะไม่ต้องส่งไอ้พวกเครื่องสำอางอะไรมาเต็มบ้านหมดแล้วกูอยากได้อย่างนี้เข้าใจไหมจะเอาอย่างนี้เอานี้ด้วยเอาไปใส่ในตู้ตุ๊กตามันสวยดีเป็น prop เขาบอกว่ามีครีมกระปุกละ 70,000 เซ็ตละ 200,000 70,000 คุ้มไหมล่ะดูจากมือคุ้มไหม
แล้วขายจริงเป็นยังไง
แค่นี้ 70,000
<laughs>
ทำไมไซส์มันต่างกันจังเลยอะคะขวดมันคนละไซส์กันนะคะเคาน์เตอร์อื่นเขามีจอ LCD ดิออร์ ก็มีค่ะเอามาติดไว้ใหญ่มากแต่ไม่ให้พนักงานดูเอาให้คนเดินผ่านดูเพื่อจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเปิดเป็นซีรีส์เกาหลีนะคะเพื่อที่ว่าจะให้พนักงานเนี่ยมีความรู้สึกที่ดี happy relax โอเคนะคะและนี่คือคอลเลกชันใหม่เคาน์เตอร์ใหม่นะคะมาพร้อมกับเคาน์เตอร์ <laughs> เขาบอกว่าเป็นลิปสติกที่มีกากเพชรอยู่ข้างในก่อนดิฉันซื้อไปแต่บอกว่าไม่เห็น glitter เลยน้องเขาบอกว่ากรุณาเม้มปากด้วยค่ะ MadamPam อ่ะพอเม้มปากปุ๊บอ่ะดูเป็น glitter ไหม เป็น glitter
เป็นดาวหนึ่งล้านดวงเลยนะ
เป็นดาว1 ล้านดวงใช่ไหม
หนึ่งล้านดวงในหนึ่ง
จะเอาสีนี้มีไหม พอดีของหมดอะค่ะสาขานี้เนี่ยขายดีเนี่ยขายได้แต่กูค่ะ แล้วเอามาเนี่ยสีหนึ่ง3แท่งถ้าอยากให้ของขายดีกรุณาเอามาให้เยอะกว่านี้นะคะเพราะมันเป็น limited edition ที่น่ารำคาญมากโอเคนะคะดิออร์คอลเลกชันนี้เนี่ยที่โฆษณาไว้มีไม่กี่สีถูกไหมคะสีไหนมีบ้างคะ
จะมีเป็นสามสีนี้เลยครับผม
คือที่เอามาโชว์นี่วางไว้เพื่ออะไรคะเพื่อล่อลูกค้าให้อยากได้
พูดดังหน่อยนะครับ
ขายใกล้หมดแล้วครับ
ไหนมีสีไหนเหลือ
สีนี้สีนี้ครับ
แล้วสีนี้วางไว้ทำไมคะสีอย่างเงี้ยวางไว้ทำไมคะ ดิออร์คะดูด้วยค่ะ
น้องไปเร็วมาก
น้องไปเร็วมากกูสั่งคนแรกๆเลยนะสาขาไหนมีบ้างคะกรุณาขึ้นแจ้งเตือนด้วยค่ะสิ่งที่จะมาซื้อก็คือนี่เซตนี้นะคะซึ่งเป็นเซตที่เดี๋ยวเราจะไปรีวิวเสร็จแล้วก็จะให้แม่นันทาแล้วก็ลิปสติกที่มีตามยถากรรมนะคะ3สีนี้พอมาที่เคาน์เตอร์ดิออร์เนี่ยเราจะรู้สึกว่า happy ตรงที่ว่าอะไรคะมีพู่กันอันใหม่ให้เสมอนะคะนี่แกะมาจากกล่องเลยสีน้ำตาลตัวนี้เนี่ยค่อนข้างติดทนทาที่เดียวสีติดเลยอ่ะมันไม่เป็นฝุ่นเลอะเทอะนะคะเม็ดสีแน่นนะคะและตัวอายแชโดว์เนี่ยสีก็จะชัดตัวนี้คือตัวเลือกที่ดีสำหรับ MadamPam เติมหางตาหน่อยดิ หัวไม่ใหญ่พอนะคะแต่ติดดีเหลือเกินเห็นไหม ขนตา MadamPam นี่ซื้อที่ไหนคะออกประตูน้ำค่ะไม่ได้ซื้อที่ดิออค่ะ <laughs> ดิออไม่มีขายนะคะมีคุณพี่ท่านหนึ่งล่าสุดบอกว่ามาที่ชูอุนิมุระค่ะขอซื้อขนตาแบบ MadamPam สรุปที่ชูไม่มีนะคะเพราะ MadamPam ซื้อที่ประตูน้ำค่ะจบ <laughs> นี่ก็คือเซตที่เราจะรับไปในวันนี้นะคะ
ไอคอนเทนต์อวดรวยเนี่ยเขาทำชาวบ้านเขาดับมานักต่อนักแล้วเธอยังกล้ารีวิวแบบนี้อีกเหรอ
อันนี้ไม่ได้อวดรวยค่ะกูทำเพื่อลูกค้าเรียกลูกค้าค่ะว่ากูใช้ของดีกับลูกค้าค่ะเข้าใจไหมคะใช้ของดีกับลูกค้าลูกค้าจะได้ไม่ถามคุณพี่คะใช้เครื่องสำอางอะไรคะโอ้แต่งหน้าอย่างนี้เนี่ยทำไมแพงจังเลยค่ะมึงดูราคาเครื่องสำอางด้วยค่ะจะได้ไม่ต้องถามอีกนะคะท่านผู้ชมเนี่ยเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค้า
กับลูกค้าใช้ดิออร์กับตัวเองใช้เจ้านาง
แล้วไงล่ะเจ้านางก็จ้างกูค่ะ
ใช้เงินแบบนี้วันหนึ่งฉันไม่อยู่แล้วอย่ามาสำนึกเสียใจทีหลังนะจ๊ะถ้าถังแตกเนี่ย
ถังแตกนะคะกรุณาค่ะที่ไหนมีฝาอุดหม้อนะคะหรือดินน้ำมันนะคะมาขายดิฉันได้นะคะขอบคุณค่ะ
<laughs>